สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Honda City Turbo แบบ สี่ ประตูค่ะ ซึ่งจะมีรายละเอียดด้วยกัน สี่ รุ่นย่อยนะคะ มาดูความแตกต่างในแต่ละรุ่นกันนะคะ เริ่มตั้งแต่เกรด S นะคะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ภายนอกเนี่ยจะเป็นล้อแบบฝาครอบขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ มีกุญแจรีโมทให้มา สอง ดอกตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเป็นระบบ Push Start นะคะ เครื่องเสียงวิทยุแล้วก็เป็นเบาะผ้าค่ะ เกรดถัดมานะคะ เป็นเกรด V นะคะ เป็นล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้ว ในส่วนของเกรด V เนี่ยสามารถที่จะล็อกรถปลดล็อกรถนะคะ โดยไม่ต้องใช้กุญแจรีโมทได้นะคะ โดยรวมภายนอกภายในในเกรด V ก็จะเหมือนเกรด S เลยนะคะ วิทยุรองรับ ยู เอส บี Bluetooth เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แล้วก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันค่ะ รุ่นถัดมานะคะเป็นเกรด เอส วี นะคะ ราคา หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เป็นล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ แต่งด้วยโครเมียม มือจับจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็ตะเข็บสีเทา ภายในของตัว เอส วี เนี่ยจะเป็นสีทูโทนนะคะ เป็นสีเบจตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็มีหน้าจอขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ รุ่นท็อปของเรานะคะ รุ่นนี้จะเป็นเกรด อาร์ เอส ค่ะ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สปอยเลอร์นะคะ กระจกมองข้าง ครีบฉลาม แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นสีดำเพิ่มความสปอร์ตนะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำ แล้วก็ในส่วนของที่หุ้มหนังก็จะเป็นตะเข็บสีแดง แล้วก็มี cruise control แล้วก็มีในส่วนของตัวปุ่ม Paddle Shift นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มาดูข้างหน้ากันบ้างค่ะ ข้างหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอก กระจังหน้าเป็นแบบอ่ารังผึ้งนะคะ ล้อขนาด สิบหก นิ้วค่ะ ชอบรุ่นไหนทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ